สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็จะพาไปผ่าดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นะครับ คือผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ว่าดวงของท่านจะเป็นไปในแนวทางใดทิศทางใดนะครับ ตลอดเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งในเดือนนี้ดาวก็มีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งเช่นเดียวกับเดือนที่ผ่านมานะครับ วันที่ สิบสาม ดาวอาทิตย์ก็ย้ายเข้าราศีกุม วันที่ ยี่สิบสาม ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีกุมได้ตำแหน่งที่เป็นอุจจาวิราช วันที่ ยี่สิบสี่ ดาวอังคารย้ายเข้าราศีพฤษภนะครับ ซึ่งดาวที่ให้คุณก็คือดาวเสาร์ก็ได้ตำแหน่งที่เป็นเกษตราธิบดี ดาวอังคารนะครับได้ตำแหน่งที่เป็นราชาโชค ส่วนดาวที่ให้โทษเป็นนิจก็คือดาวพฤหัสดาวราหูเป็นปะก็คือดาวอังคาร ซึ่งจะส่งผลต่อชาวราศีสิงห์ยังไงนั้นเรามาดูนะครับในด้านแรกนะครับ ที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้ก็คือในด้านแรกนี่นะครับ จะพูดถึงในด้านการเงินและก็โชคลาภของชาวราศีสิงห์นี่นะครับ ดวงการเงินของชาวราศีสิงห์นี่นะครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพุธ ซึ่งโคจรไปสถิตในภพอริในราศีมังกร คือกระดุมพระไปอริ วันจะทำให้ชาวราศีสิงห์นี่นะครับ การเงินติดขัดมีปัญหา แน่นอนว่ามีรายจ่ายมากกว่ารายรับที่เข้ามา เพราะนั้นทำให้เกิดหนี้สินตามมาเช่นเดียวกัน การเงินนะครับ กว่าที่ชาวราศีสิงห์จะได้มาเนี่ยนะครับ ท่านก็ต้องต่อสู้ด้วยต่อสู้ด้วยความอดทน ด้วยความดิ้นรน ด้วยความมานะพยายามจึงจะได้มานะครับ การเงินไม่ว่าจะทำอะไรก็มักจะมีคู่แข่งนะครับ ในเรื่องของการลงทุนการทำสัญญาการยื่นกู้ต่างๆ กว่าจะผ่านมาได้เนี่ยนะครับ ชาวราศีสิงห์จะต้องไปติดต่อไปประสานงานรอนานพอสมควรกว่าที่เขาจะอนุมัตินะครับ กว่าที่เขาจะทำสัญญากว่าที่เขาจะอนุมัตินี่นะครับ กว่าที่ท่านจะได้เงินมา ถือว่าชาวราศีสิงห์ต้องมีความอดทนมากพอสมควรนะครับ มีการแข่งขันสูงพอสมควรนะครับ แต่ถ้าชาวราศีสิงห์นะ ท่านมีความอดทนมีความพยายาม ดิ้นรนไปให้ถึงที่สุดเลยนะครับ การเงินของชาวราศีสิงห์จะดีขึ้น และนะครับยังมีอีกอย่าง คือชาวราศีสิงห์นะครับ สิ่งที่มันมีดีขึ้นมาก็คือในเรื่องของการเงินก็คือมีเพื่อน มีมิตรสหายเพื่อนฝูงเนี่ยนะครับ คอยให้ความช่วยเหลือให้คำปรึกษาในเรื่องของการเงินแก่ท่าน ส่วนในเรื่องของโชคลาภนะครับ ก็พอมีผ่านเข้ามานะครับ พอให้ผ่านมือ เพราะดาวเจ้าเรือนราพะไปสถิตในภพอรินะครับ ทำให้โชคลาภของท่านที่จะเกิดขึ้นมาก็น้อยมากในเดือนนี้ โดยรวมนะครับ ถือว่าการเงินของชาวราศีสิงห์นะครับ การเงินฝืดพอสมควรนะ การเงินค่อนข้างที่จะฝืดพอสมควร แต่ถ้าท่านต่อสู้ท่านจะได้มา ท่านมีความอดทน ท่านดิ้นรน ท่านจะได้มานะครับ ในเรื่องของการเงิน คือกว่าจะได้เงินมาท่านจะต้องต่อสู้นะครับ ในเรื่องของการเงินของชาวราศีสิงห์ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาด้านที่สองก็คือดวงในเรื่องของการงานนะครับ ดวงการงานของชาวราศีสิงห์นี่นะครับ ดาวเจ้าเรือนการงาน คือดาวศุกร์ไปสถิตในภพปัตตนิ คือกรรมะไปตนิไปปัตตนินี่นะครับ จะทำให้ชาวราศีสิงห์นะครับ มีโอกาสได้ทำงานกับคู่ครองกับคนรักนะครับ มีกิจการธุรกิจที่คู่ครองคนรักเป็นหุ้นส่วนร่วมด้วยนะครับ ทำอาชีพการงานร่วมกันแล้วส่งผลดีนะ คนที่มีครอบครัวมีคู่ครองมีคนรักแล้ว ทำธุรกิจทำกิจการร่วมกันทำงานร่วมกัน มันจะเป็นผลดีนะส่งผลทั้งในเรื่องของความรักทั้งในเรื่องของการงานดีทั้งสองอย่างนะครับและโดยส่วนใหญ่แล้ว ในเดือนนี้นะชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับก็มีโอกาสนะที่ท่านจะได้ทำงานกับเพศตรงข้าม และในเรือนการงาน นะและในเรือนการงานมันก็มีดาวอังคารมีดาวราหูสถิตกุมลักษณ์ร่วมด้วยนี่นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ให้คุณ แก่ราศีสิงห์ในราศีปัสสาวะเกณฑ์นะครับคือได้ตำแหน่งที่เป็นองค์เกณฑ์ทำให้ชาวราศีสิงห์นี่นะครับมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีโดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำทั้งข้าราชการรัฐวิสาหกิจตามบริษัทหน่วยงานเอกชนก็มีโอกาสสูงที่จะได้เปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นนะตำแหน่งการงานที่สูงกว่าเดิมได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งการงานมาพร้อมกับเกียรติยศศักดิ์ศรีชื่อเสียงนะครับมีโอกาสที่ชาวราศีสิงห์นะครับท่านจะได้เป็นเจ้าของกิจการ นะเป็นเจ้าของธุรกิจเพราะนั้นมันเหมาะสมนะในเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่จะถึงนี้นะครับมันมีความเหมาะสมที่ชาวราศีสิงห์นะครับถ้าท่านคิดท่านวางแผน แต่ยังไม่ได้ลงมือทำในเรื่องของการทำธุรกิจโครงการโปรเจกต์ต่างๆที่ท่านคิดไว้ หรือกิจการคิดว่าจะขยายแต่ยังไม่ได้ขยายในเดือนกุมภาพันธ์ถ้าท่านทำสิ่งเหล่านี้แล้วท่านจะ มีโอกาสสูงมากที่จะประสบความสำเร็จและมีความเจริญก้าวหน้า ซึ่งโดยรวมถือว่าการงานของชาวราศีสิงห์นี่นะครับ การงานดีนะครับพอการงานดีปุ๊บมันก็จะไปหนุนการเงินที่มันฝืดมันต้องต่อสู้ดิ้นรน มันก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นะครับให้ประคับประคองไปได้ ด้วยความราบรื่นแน่นอนนะครับอันนี้คือดวงในเรื่องของการงานนะของชาวราศีสิงห์ สุดท้าย นะครับสุดท้าย แต่ไม่ท้ายสุดก็คือดวงในเรื่องของความรัก นะของชาวราศีสิงห์ ดาวเจ้าเรือนความรักก็คือดาวราหู ดาวราหูไปสถิตในภพกัมมะคือปัตตนิไปกัมมะเพราะนั้นจะทำให้ นะครับท่านมีความรับผิดชอบสูงทำงาน คือชอบทำงาน โดยเฉพาะคนที่มีคู่มีคนรักมีคู่ครองแล้วท่านจะช่วยเหลือ นะช่วยเหลือกันในการสร้างเนื้อสร้างตัวทำให้ คือมีฐานะ อ่าไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการเงินอะไรมันมีความมั่นคงขึ้นซึ่งมันก็จะสอดคล้องในเรื่องของการงานนะครับถ้าได้ทำงานร่วมกันมันจะส่งผลดีนะครับสำหรับคนมีคู่ครองมีคนรักนะครับ ได้เจอเนื้อคู่เพราะการทำงาน ได้ทำงานกับคู่ครองกับคนรักและในเรือนปัตตนินะ ยังมีดาวศุกร์และดาวอาทิตย์สถิตกุมรักอยู่เพราะที่จะทำให้ คนรักคู่ครองนะครับมีฐานะร่ำรวย ตระกูลมีเกียรติตระกูลดัง นะครับได้แฟนเป็นตระกูลมีเกียรติตระกูลดังไม่ว่าจะเป็นดังระดับประเทศดังระดับภูมิภาคดัง ในระดับจังหวัดหรือดังในระดับหมู่บ้านในท้องถิ่นของท่าน นะครับเป็นคนที่เขาเรียกว่ารูปสวยรูปงามรวยทรัพย์นะครับมีความชอบสนุกสนานร่าเริงแฮปปี้นะครับชอบแต่งเนื้อแต่งตัว นะซึ่งก็จะมาพูดถึง คนที่มี ครอบครัวมีคู่ครองคนรักนะครับ คู่ครองคนรักก็ช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวเลยนะครับทำให้ท่านในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีฐานะ หรือต่อไปนะ พอท่านเริ่มสร้างปุ๊บในเดือนกุมภาท่านจะมีฐานะ ทางการเงินการงานทางในชีวิตมีฐานะ ต่างๆนะครับ มีหลักมีฐานที่มั่นคง ได้ทำงานร่วมกันกับคู่ครองคนรักอยู่ ถึงแม้จะอยู่ต่างถิ่นต่างแดนก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาทำงานร่วมกัน ส่วนคนโสด นะครับ คนโสดได้เจอคนรักคนที่ใช่จากการทำงานนะ คนโสดชาวราศีสิงห์นี่ท่านจะพบจะเจอคนรักคนที่ใช่นี่จากการทำงาน นะครับ ได้คนรักคู่ครองที่เขามีฐานะร่ำรวย จากตระกูลที่มีเกียรติตระกูลดีตระกูลดัง นะครับ เป็นคนรูปสวยรวยทรัพย์รูปงามรวยทรัพย์ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับ ชอบสนุกสนานชอบแต่งเนื้อแต่งตัว อันนี้คือดวงในเรื่องของความรัก ของชาวราศีสิงห์นะครับ ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้คือดวงชะตาของชาวราศีสิงห์โดยภาพรวม ตลอดเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะประมาณนี้ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอให้ชาวราศีสิงห์ตลอดเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จงมีความสุขสุขภาพแข็งแรงจะคิดจะทำอะไรก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา เฮงเฮงรวยๆตลอดกาลและตลอดไปขอบคุณและสวัสดีครับ